สวัสดีค่ะ itstan นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ฟอกอากาศกันนะคะ ซึ่งต้นไม้ที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นต้นไอฟี่นะคะ คือตอนแรกอะตาลใช้ดินในการปลูก แต่ว่าเมื่อ2อาทิตย์ก่อนรู้สึกว่าจะใส่ปุ๋ยเข้าไปใช่ป่ะ แล้วเหมือนกับว่าปุ๋ยมันเน่าอะค่ะ มันมีแมลงอยู่ข้างในนั้นด้วยอะไรอย่างงี้ ก็เลยแฟนก็เลยบอกว่าเราลองเปลี่ยนมาใช้อย่างอื่นในการปลูกไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ดินเท่านั้น สมมติอย่างตันจะใช้น้ำ อันนี้เป็นต้นมอนสเตอร่านะคะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ก็ตัดออกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นแล้ว นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อันนี้มีใบด้วย ใบมันกำลังจะขึ้นมานะ แต่ว่ารากมันยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ขึ้นมาเลย ตรงนี้รากมันเนาะ ก็คือตัดแล้วก็ใส่น้องเขาไว้ในน้ำประมาณ2เดือนนะคะ รากมันถึงจะออกมาเนาะ แล้วแต่ว่าวันนี้ตันจะมาใช้เมล็ดดินเผา ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คืออุ้มน้ำได้ดีกว่าปกติ 85% นะคะ อย่างสมมุติว่าเราไป holiday อย่างนี้ใช่ปะ ไม่อยู่บ้าน 2-3 อาทิตย์ แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้มากกว่าปริมาณปกติ ประมาณถ้าเราไป holiday ประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ไหม มันก็จะไม่มีปัญหา และที่สำคัญมากๆคือว่าไม่เป็นแหล่งสะสมของแมลง ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่ารอบที่แล้วใช่ปะ น้อง <laughs> ต้นไอวี่มันกำลังจะตาย ตอนแรกก็คิดว่า เฮ้ยมันเป็นอะไร ทำไมแบบใบมันเฉาๆ ก็เลย ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนดินใหม่ แต่ว่าแฟนบอกว่าเราลองเปลี่ยนมาใช้เมล็ดดินเผาดูไหมว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าข้อดีมันก็มีมากกว่า และที่สำคัญคือไม่เป็นแหล่งสะสมของแมลง คือใช้สามารถโรยหน้าดินก็ได้ คือแบบเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เมล็ดดินเผาล้วนเลย ซึ่งตอนนี้ตาลอยู่ที่เยอรมันเนาะ อันนี้เราก็เลยแบบที่เยอรมันเขาจะเรียกว่า Hydrokultur นะคะ เห็นไหม Hydrokultur หาซื้อได้ที่ไหน Amazon ก็มีนะ แต่ว่าตาลไปซื้อที่ Hagebaumarkt ถ้าจำคิดว่านะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด Hagebaumarkt ก็ค่ะ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมี กระถางจริงๆอ่ะเขาจะมีกระถางเฉพาะใช่ป่ะแต่ตามรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงไป <laughs> อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็กระถางพลาสติกที่แบบมีรูอยู่ แล้วก็มี ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเทอร์โมมิเตอร์หรอ ไม่ใช่มั้ยคือเนี่ยค่ะ เอาไว้วัด ว่าข้างในเนี้ยมีน้ำไหมอะไรอย่างงี้ ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะเป็นสีแดง ถ้ามีน้ำมันก็จะเป็นสีฟ้า ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เลยที่สำคัญของเราก็คือเมล็ดดินเผา หน้าตาของน้องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็จะมีรู เล็กๆ เป็นรูพรุนอยู่ เพื่อที่ว่าเวลาเรารดน้ำเข้าไปน้องก็จะได้ เมล็ดตัวเมล็ดดินเผาเนี่ยก็จะอุ้มน้ำไว้ได้นะคะ สำหรับเมืองไทยนะคะ เมืองไทยหาซื้อได้ที่ไหน เมืองไทย เอาจริงปะเมืองไทยหาซื้ออะไรก็ได้ง่ายมาก คือเดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างล่างให้นะคะว่าหาซื้อได้ที่ไหนเนาะในเมืองไทย ก็ ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ดิน ใส่เมล็ดดินเผาเนี่ย ลงไปนิดนึง ประมาณ 1/4 เนาะ ไม่เห็นหรือเปล่าเอ่ย ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปประมาณนี้ก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็เอาใส่ลงไปในกระถางที่เราชอบ แล้วก็นี่เลย คือตอนแรกมันอยู่ต้นไอวี่มันอยู่ในดินนะคะ เราต้องเอาดินออกก่อน เอาดินออกให้หมดเลย แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เหลือแต่ราก อันนี้คือการจัดการหมดทุกอย่างแล้ว เพราะว่าตอนแรกมันมีแมลงเนาะ มันแบบ มันไม่สามารถทำตรงนี้ได้จริงๆ <laughs> ก็เลยเอาออกจากดินก่อน แล้วก็มาใส่น้ำทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ใส่ลงไปเนาะ จัดทรง ตามที่เราต้องการ ขอมือเลยนะ ก็นี่เลยเสร็จแล้ว นะ โอ้ใช่แล้วก็อันนี้เลยลืมใส่นี้ลงไปนะคะ อันนี้ซื้อมาก็ถูกมากเหมือนกันประมาณ4ยูโร จริงๆเราต้องใส่ลงไปก่อนแต่ว่าลืมอะมัวแต่พูด ใส่ลงไปให้ ไม่ต้องสุดมากก็ได้แค่แบบว่าให้แบบประมาณ1/4อะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รดน้ำ คือการที่เราใช้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเมล็ดดินเผาก็คือเราไม่ต้องรดน้ำน้องเขาบ่อยๆเนาะ เพราะว่านางอุ้มน้ำไว้ได้ดีกว่าดิน ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็เสร็จไปแล้วเนาะสำหรับการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ด้วยเมล็ดดินเผานะคะ ก็ง่ายๆเลย ไม่สกปรกเหมือนดินด้วยนะคะ การใช้เมล็ดดินเผาในการปลูกเนี่ยมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ในอาคารในบ้าน ในคอนโด ถ้าเกิดใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ตันจะมาตอบเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกภายใน 3-4 อาทิตย์เนาะ ว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง มันดีจริงๆไหม อะไรอย่างนี้อ๋อแล้วก็สำคัญเลยคือจริงๆแล้วอ่ะการใช้เมล็ดดินเผาเนี่ยมันมีปุ๋ย เฉพาะสำหรับ เมล็ดดินเผาด้วยนะคะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ 1 ครั้งในเมล็ดดินเผาเนี่ยมันไม่ได้มีสารอาหารอะไรเนาะคือมันก็จะมีแค่น้ำมันไม่ได้มีสารอาหารอะไรให้ต้นไม้ของเรา ซึ่งตายังไม่ได้ซื้อมาเลย <laughs> ก็เดี๋ยวลืมนะคะเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมา ก็เดี๋ยวต้องไปซื้ออีกค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ บ๊ายบาย